ช่วงโกกิโก Delicious สัปดาห์นี้ เราจะชวนมาเข้าครัว พร้อมกับเมนูสุดพิเศษ อย่างปลาทับทิมกรอบซอสสับปะรด เริ่มต้นกันด้วยละลายแป้งประกอบอาหารกับน้ำเย็นจัดเข้าด้วยกัน จุ่มเนื้อปลาทับทิมลงในแป้งที่ละลายไว้ ตักขึ้นคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอด นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นจนร้อน ใช้ไฟปานกลาง ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักไว้บนกระดาษซับน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็มาเจียวกระเทียม พริกเหลือง รากผักชี พริกขี้หนูแดง ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา เกลือป่น น้ำส้มสายชู และน้ำมะขามเปียก ใส่สับปะรด เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนจนสุกข้น ใส่ใบโหระพา ผัดให้เข้ากัน ตักราดบนตัวปลา แต่งด้วยช่อโหระพา เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูทอดกรอบแสนอร่อย ปลาทับทิมกรอบซอสสับปะรดครับ